สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะฤดูหนาวนี้นะคะไม่มีเมนูไหนที่จะ ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นเท่ากับแกงร้อนๆซดน้ำคล่องคอนะคะ เมนูนี้ก็คือนะคะ เมนูแกงส้มสายบัวค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงส้มสายบัวนี้ก็ทำง่ายมากเลยนะคะ ได้ประโยชน์เยอะด้วยนะคะ เพื่อนๆคะการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะจะเป็นแกงส้มสายบัว ปลาทูนะคะ ปลาทูแม่กลองนะคะเพื่อนๆคะ นี่นะคะ เราก็นำเลยนะคะนำสายบัวของเราเลยนะคะ สดๆอาจจะซื้อมาจากตลาดหรือว่าเอามาจากสระของเราก็ได้นะคะเพื่อนๆคะแต่มะค่าคุณย่านี่เอามาจากสระเลยนะคะ หน้านี้นะคะเป็นหน้าน้ำหลากใช่ไหมคะน้ำเต็มสระเลยค่ะ ก็จะมีดอกบัวแดงดอกบัวสีขาวเต็มสระเลยค่ะเพื่อนๆคะ ก็จะนำมาแกงให้เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันได้ชิมกันนะคะ เพื่อนๆคะนี่นะคะ เราก็นำสายบัวของเรานะคะ มาปอกเปลือกออกมาลอกเปลือกเขาออกนะคะเขาจะมีใยนะคะ มีใยแล้วก็มีเปลือกนะคะ มาทำเป็นท่อนๆพอดีคำแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดพักไว้ก่อนทำให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ ไม่ต้องให้เขาอมน้ำนะคะ เพื่อนๆคะตามตามที่เราชอบใจเลยนะคะ จะเป็นชิ้นประมาณไหนก็ตามเราชอบเลยนะคะเพื่อนๆคะมาพักไว้ก่อนนะคะ เราก็นำปลาทูของเรามาเลยประมาณสักสามตัวก็พอนะคะ เป็นปลาทูแม่กลองนะคะเพื่อนๆคะปลาทูนี่เราจะไม่ทำเป็นเนื้อนะคะ เราจะทำเป็นแบบโขกนะคะ แบบโขกให้ให้ละเอียดให้ให้น้ำเขาเข้มข้นนะคะเพื่อนๆคะ เราก็นำปลาทูของเรามาโขกนะคะ มาโขกให้เป็นป่นนะคะ ให้เขาเป็นเนื้อเป็นป่นนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงของเราเลยนะคะ เราก็มาทำเครื่องแกงกันสดๆเลยค่ะ เครื่องแกงของเราก็มีไม่เยอะนะคะ ก็จะมีพริกเขียวพริกแดง หอมแดงกระเทียม แล้วก็เม็ดผักชีด้วยนะคะเพื่อนๆคะ เม็ดผักชีนี่จะทำให้หอมทำให้แกงของเรานี่หอมมากเลยนะคะ เป็นเม็ดผักชีนะคะ เม็ดผักชีฝรั่งนะคะ เป็นเม็ดของเขานะคะ จะหอมมากเลยนะคะ ไม่ใช่รากนะคะ เป็นเม็ดนะคะนำทุกอย่างมาโขลกรวมกันนะคะ เราก็จะมีตะไคร้ทุบพอแตกด้วยนะคะ เพื่อนๆคะทำเป็นท่อนแล้วก็ทุบพอแตกพักไว้ก่อนนะคะ เราก็ทำการไปแกงเลยนะคะ ไปตั้งไฟตั้งหม้อเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำพอประมาณของเราที่เราชอบเลยนะคะ ว่าจะซดน้ำได้คล่องคลอขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆคะ เราก็นำน้ำของเราไปตั้งไฟเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนั่นนะคะ เครื่องแกงของเราสดๆใหม่ๆลงไปเลยนะคะ พร้อมกันเลยพร้อมตะไคร้ทุบพอแตกด้วยนะคะ ลงไปพร้อมกันเลยแล้วก็ปิดฝาไว้สักระยะหนึ่งนะคะ พอระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ น้ำของเราเดือดเปิดฝาขึ้นดู อื้อหือเครื่องสมุนไพรของเราหอมมากแล้วนะคะ เครื่องแกงของเราหอมมากนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็ถึงขั้นตอนของการนะคะนำเลยนะคะนำปลาทูป่นของเราที่เราโขลกไว้ละเอียดนะคะ ลงไปเลยนะคะ ลงไปเลยแล้วก็ไปชิมดูก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมีเมนูนี้ก็จะมีน้ำมะขามเปียกด้วยนะคะ เราก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกเลยนะคะเพื่อนๆคะลงไปเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะปรุงก่อนที่จะใส่สายบัวเลยนะคะ พอก็จะมีปลาทูป่นแล้วใช่ไหมคะ ที่เราโขลกไว้ก็มีเครื่องแกงแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำมะขามน้ำมะขามเปียก แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลา แล้วก็เกลือป่นนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆคะ แล้วก็ชิมดูนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสสักหน่อยชิมดู อื้อหือ กลมกล่อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าขาดอะไรแล้วก็สามารถเหยาะตามได้เลยนะคะ ก็คือให้เราเปรี้ยวไว้ก่อนนะคะ ก็จะเหยาะน้ำมะขามเปียกลงไปอีกสักประมาณสักสามช้อนชา สามช้อนโต๊ะเลยนะคะ น้ำมะขามเปียกนี่นะคะ ชิมดู อื้อหือกลมกล่อมหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ถึงขั้นตอนนี้ใช่ไหมคะ ก็เครื่องปรุงของเราก็สุกแล้วหอมแล้วใช่ไหมคะ เราก็ตามด้วยเลยค่ะ ตามด้วยเลยคือ นางเอกของเราก็คือสายบัวนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้สักระยะหนึ่งนะคะ ประมาณไม่ถึงห้านาทีนะคะ สายบัวของเรานี้จะกรอบสุกง่ายนะคะเพื่อนๆคะ ก็ประมาณไม่ถึงห้านาทีสายบัวของเราก็สุกแล้ว อื้อหือ ตอนนี้นะคะ หอมมากเลยค่ะ น้ำก็เข้มข้นมากเลยนะคะ หอมมากอร่อยมากเลยนะคะ ก็ตามตบด้วยเลยนะคะ ใบมะกรูดฉีกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อความหอมความกลมกล่อมเพื่อความประโยชน์ด้วยนะคะ ใบมะกรูดนี้เขาจะบำรุงหัวใจได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ล้วนๆเลยนะคะ ซดน้ำคล่องคอนี่ อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆคะ พอถึงขั้นตอนนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ปิดไฟ ยกลงจัดจาน พร้อมเสิร์ฟร้อนๆกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆได้เลยนะคะ รับรองนะคะ เมนูนี้คล่องคอมากเลยค่ะ ข้าวหมดหม้อข้าวหมดกระติบแน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาชิมให้มอคค่าคุณย่าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมรับฟังให้จนจบนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ มาชิมด้วยกันนะคะ